สวัสดีครับผมครูภูมิ ไฮ-สปีดนะครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับรายการศรัทธาบารมีหลวงพ่อเพี้ยนนะครับก่อนอื่นเลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้เพจครูภูมิ ไฮ-สปีดด้วยนะครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงนะครับรายการวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนนะครับวัดเกรินกฐินนะครับรุ่นมนต์มหากาฬนะครับถูกจัดสร้างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับมีวาระพิธีอยู่ด้วยกันสองวาระนะครับเดี๋ยวเราไปดูรูปแบบเหรียญนะครับวัตถุมงคลว่ามีเนื้ออะไรบ้างนะครับแล้วก็มีอันไหนที่เป็นจุดที่เรานะครับสามารถนะครับเช่าบูชาได้นะครับเราไปติดตามกันเลยครับครับเรามาดูกันนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับมีนามว่าเหรียญมนต์มหากาฬนะครับถูกสร้างขึ้นในไตรมาสปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับมีพิธีปลุกเสกสองวาระด้วยกันนะครับวาระแรกนะครับก็คือวาระที่หนึ่งนะครับปลุกเสกที่วัดเกรินกฐินนะครับตลอดไตรมาสสามเดือนนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับส่วนวาระที่สองเนี่ยครับก็จะมีพิธีนะครับปลุกเสกที่ศาลพระการนะครับตรงบริเวณปางสามยอดนะครับพระปางสามยอดนะครับมีพิธีปลุกเสกเป็นวาระที่สองนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับอ่าก็จะมีความพิเศษของมันคือด้านหลังนะครับจะเป็นมนต์มหากาฬนะครับก็คือหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละเนื้อนะครับตั้งแต่เนื้อล่างๆนะครับเป็นต้นไปว่ามีจำนวนการสร้างเท่าไหร่กันบ้างนะครับมาดูเนื้อแรกก่อนนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับหรือเนื้อทองแดงผิวไฟทองแดงมันปูนะครับซึ่งในเนื้อทองแดงนี้นะครับก็จะมีผิวที่สีแตกต่างกันออกไปนะครับจะเป็นผิวไฟก็มีผิวมันปูก็มีนะครับเหรียญรุ่นนี้ถือว่าออกแบบพุทธศิลป์มาสวยงามนะครับด้านหลังก็จะเป็นหนุมานหาเป็นดาวเป็นเดือนนะครับซึ่งถูกสร้างไว้ที่จำนวน สี่พันห้าร้อยห้าสิบเก้า องค์ด้วยกันนะครับราคาทองแดงปัจจุบันก็อาจจะแตะหลักพันนิดๆนะครับขึ้นอยู่ความสวยงามนะครับเพราะว่าทองแดงผิวสวยนะครับเป็นผิวไฟลุ้งๆนะครับบางเหรียญนะครับต่อมานะครับเหรียญต่อมาเป็นเนื้อนะครับทองฝาบาทนะครับหรือบางคนอาจจะเปรียบเทียบว่าเหมือนเป็น ทองคำเนาะดุจดังทองคำนะครับด้านหลังก็เช่นกันนะครับโค้ดนะครับของทองแดงกับทองฟ้าบาทเนี่ยนะครับจะมีโค้ดวทด้านขวานะครับ จำนวนการสร้างนะครับก็ สี่พันห้าร้อยห้าสิบเก้า เหรียญด้วยกันนะครับ มาดูกันที่เนื้อเงินนะครับพอดีตรงที่เราโชว์เนี่ยมีเนื้อนวะหน้าเงินด้วยนะครับแต่ เอาเนื้อเงินมาให้ดูนะครับเพราะว่าเนื้อเงินกับเนื้อนวะเนี่ยนะครับ จำนวนการสร้างนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า เหรียญนะครับ ซึ่ง อันนี้ก็ถือว่าผิวสวยนะครับนี่ฮะเนื้อเงินนะครับโค้ดทุกอย่างชัดเจนนะครับคมชัดนะครับ เราจะดูได้จากจมูกนะครับถ้าเป็นจมูกปลายจมูกนะครับเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรเหมือน ขดหอยเล็กๆเนี่ยนะครับเป็นจมูกที่ สมบูรณ์นะครับนะตามพิมพ์บล็อกนะครับรัศมีขอบเหรียญนะครับ จุดนะครับมี ขีดตรงนี้นะครับถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของมนต์มหากาฬนะครับมาดูกันที่ลงยากันบ้างนะครับเริ่มจากเรื่องลงยาสีเขียวนะครับจำนวนการสร้างนะครับลงยาสีเขียวก็ อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบเก้าเหรียญด้วยกันนะครับ นะครับปัจจุบันเนื้อลงยาก็ ไล่กันไปตามสเต็ปนะครับราคา ครึ่งหมื่นเนาะครึ่งหมื่นนะครับหลักพันไปปลายนะครับ อันนี้ก็เป็นลงยาสีเขียวนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นหนุมานโค้ดชัดเจนนะครับ นะถือว่า สวยงามนะครับสีเขียวนะครับต่อมาเป็นสีน้ำเงินนะครับ ลงยาสีน้ำเงินนะครับก็สร้าง เช่นเดียวกับสีเขียวนะครับจำนวนการสร้างห้าร้อยห้าสิบเก้าเหรียญ นะครับปัจจุบันนะครับลงยา น้ำเงินเนี่ยถือว่ายัง ไม่แพงมากนะครับสามารถเก็บได้และเป็นรุ่นนิยมนะครับเป็นหนึ่งในสี่จตุรเทพนะครับ ด้านหลังก็เป็นหนุมานเช่นกันนะครับ นะอันนี้คือความสวยงามของลงยาสีน้ำเงินของมนต์มหากาฬนะครับ ต่อมานะครับเป็นลงยาแดง เนื้อเงิน ลงยาสีแดงนะครับจำนวนการสร้างก็อยู่ที่ห้าร้อย ห้าสิบเก้าเหรียญเช่นกันนะครับ นะครับยาแดงผิวสวยๆนะครับปัจจุบันก็ค่อนข้างหมุนเวียนหายากเหมือนกันนะครับเพราะว่า ยาแดงนะครับอย่างที่บอกว่าเป็นสีประจำวันของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับหลวงพ่อเพี้ยนเกิดวันอาทิตย์นะครับปีขานนะครับ แต่อันนี้นะครับด้านหลังนะครับอย่างที่บอกว่าเป็นหนุมานหาเป็นดาวเป็นเดือนนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับในของลงยาสีแดงนะครับ ต่อมานะครับมาดูตัวรองท็อปกันบ้างนะครับก่อนที่ จะดูตัวรองท็อปเนี่ยครับต้องบอกก่อนว่าทองคำรุ่นนี้นะครับสร้างอยู่ที่ห้าสิบเก้าเหรียญด้วยกันนะครับปัจจุบันก็หลักแสน เกือบแสนปลายๆแล้วนะครับแต่ตัวรองท็อปนี้ราคายังไม่แรงครับอยู่ที่หมื่นกลางๆนะครับในปัจจุบันนะวันนี้นะราคาณวันนี้ครับหมื่นกลางๆขึ้นอยู่กับความสวยงามเพราะอะไรเพราะว่าจำนวนการสร้างนะครับเท่ากับเนื้อเงินลงยาทั้งสามสีเลยนะครับ อยู่ที่การสร้างห้าร้อยห้าสิบเก้าเหรียญด้วยกันนะครับอันนี้ถือว่าเป็น เงินหน้าทองคำนะครับความพิเศษเพิ่มมาคือด้านหน้าครับจะมีโค้ด นะครับตรงด้านซ้ายมือนะครับตรงด้านข้างหูขององค์พระของหลวงพ่อเพี้ยนเรานะครับเป็นยันประจำตัวของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็น หนุมานนะครับเนื้อ เงินนะครับปกตินะครับถือว่า เป็นตัว รองท็อปที่สมบูรณ์แบบและสวยงามนะครับเวลาเรา เลี่ยมนะครับขึ้นคอเนี่ยนะครับก็จะสวยมากนะครับอันนี้ก็เป็น เนื้อเงิน หน้าทองคำนะครับของมนต์ มหากาฬนั่นเองนะครับ นะต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้ครับเป็นรุ่นที่ สามารถเก็บได้นะครับราคา ไม่แพงนะครับยังจับต้องได้นะครับนะโดยเฉพาะเนื้อหลักๆเนี่ยนะครับ ยังเก็บได้อยู่นะครับส่วนรุ่นอื่นๆที่เป็นหนึ่งในสี่จตุรเทพเนี่ยนะครับราคาก็ค่อนข้าง ไปไกลแล้วนะครับ อ่านี่ครับนี่ก็คือเป็นการส่องพระนะครับรุ่น มนต์มหากาฬนะครับนะไตรมาสปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับชื่อดีพิธีดังนะครับปลุกเสกสองวาระด้วยกัน นะครับก็จะประมาณนี้ครับ
จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเหรียญมนต์มหากาฬนะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจครูภูมิ ไฮ-สปีด ด้วยนะครับส่วนคลิปหน้านะครับเราจะไป collab หรือ มีแขกรับเชิญท่านใดนะครับฝากกดติดตามด้วยครับวันนี้สวัสดีครับ